น้องเวฟไม่ผิดกฎหมายเรื่องคบชู้สารภาพเองจากปากไม่เคยจดทะเบียนสมรสกันจริงๆหลายเรื่องเป็นแค่คอนเทนต์เฉยๆวันนี้ข่าวเด่นข่าวเด็ดจะไปติดตามเรื่องราวของพี่พรค่ะเพราะดูเหมือนจะมีประเด็นใหญ่แล้วนะคะหลังจากที่พี่พรสาวใหญ่วัย59 ปีที่ถูกน้องเวฟหนุ่มน้อยอดีตคนรักเก่าที่อายุต่างกัน40 ปีโกงค่าตัวรีวิวสินค้าจากค่าจ้างจริง 200,000 บาทแต่น้องเวฟบอกค่าจ้าง 50,000 บาทให้พี่พร 40,000 บาทตัวเองขอเก็บไว้แค่ 10,000 บาทแต่สุดท้ายก็โป๊ะแตกค่ะพร้อมกันนี้พี่พรยังได้เล่าถึงเรื่องราวเมื่อตอนรักหอมหวานว่าได้ใช้ชีวิตฉันสามีภรรยากันมา2 ปีไปจดทะเบียนสมรสกันทำคอนเทนต์จนเป็นที่รู้จักเวลาเจอเรื่องแย่ๆเว็บจะคอยให้กำลังใจเราตลอดจนเขามาเปลี่ยนไปช่วงหลังๆคือมีผู้หญิงคนใหม่เป็นสาวใหญ่คนไทยในฟินแลนด์มาติดตามน้องเวฟเหมือนกันเป็นแฟนคลับแต่หลังๆเขาจะไลฟ์สดคุยกันดึกๆดื่นๆตลอดทว่าเรื่องราวดังกล่าวจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ซะแล้วเมื่อทนายแก้วถามว่าที่มีคนใหม่คือมีในระหว่างที่มีทะเบียนสมรสกับพี่พรหรือไม่เว็บตอบว่าไม่เคยจดทะเบียนสมรสกันกับพี่พรเพราะที่เคยโพสต์รูปมันเป็นแค่คอนเทนต์เพื่อโปรโมทเว็บพนันซึ่งเว็บถูกดำเนินคดีไปแล้วในครั้งนั้นแล้วก็ค่อยมาเลิกกับพี่พรเป็นอันเฉลยว่าทั้งคู่ไม่เคยจดทะเบียนสมรสกันจริงๆนะคะดังนั้นเว็บจะมีใครใหม่ก็ไม่ได้ผิดกฎหมายเรื่องคบชู้เรื่องนี้กลายเป็นประเด็นใหม่ประเด็นใหญ่ซึ่งพี่พรก็ยอมรับว่าหลายเรื่องเป็นคอนเทนต์เฉยๆแต่ความรักเป็นเรื่องจริงที่รักกันรักกันจริงๆแต่เมื่อมาถึงตรงนี้เมื่อเขาบอกว่าตัดสวัสดขาดรักจากเราเราก็ไม่อยากได้เขากลับมาแล้วเหมือนกันถือว่าจบกันเท่านี้แต่ถ้าต่อไปนี้ทักมาหรือโทรมาขอเงินอีกก็ช่วยให้เมียใหม่ของเขาทักมาขอด้วยพี่พรถึงจะยอมโอนให้ขอขอบคุณข้อมูลจาก tnews ขอบคุณค่ะ